ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับ วันนี้จะพา FC ทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ สินค้าของเรานะครับ หลังจากที่เราทำการตรวจเช็คสภาพให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย ก่อนที่จะส่งถึงมือคุณลูกค้านะครับ ด้านหน้าของผมนี้เป็น SK 210 LC-9 ครับ นี่นะครับตัวนี้จะเดินทางนะครับ ไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับ SK 210 LC-9 นะครับ YQ 13นะครับ ตัวนี้ทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมด นะครับนี่ทุกระบบนะครับ วันนี้จะจัดส่งกันนะครับ ตอนนี้รอเทรลเลอร์มาก่อนนะครับเทรลเลอร์ก็บอกว่ากำลังเดินทางมาจาก สระบุรี นะครับ นี่ ระบบตัวรถต่างๆนะครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราได้ทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นสีสันใหม่หมดนะครับ อุปกรณ์ภายในนะครับ เก๋งนะครับ เราก็จะมีนะครับ หุ้มเบาะนะครับล้างแอร์ติดฟิล์ม นะครับ แล้วก็ตรวจเช็คระบบไฟฟ้าให้ท่านใหม่ เมนูเป็นภาษาไทยให้นะครับ รอบเครื่อง pressure ต่างๆ อุปกรณ์โดยรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนนะครับ แรงดัน overload ทุกอย่างครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยครับนี่ สวยครับตัวนี้นะครับเป็น LC ด้วยนะครับตัวนี้ โรลเลอร์8ลูกครับ เป็น LC นะ210สีสันทำให้ใหม่หมด ครับอุปกรณ์ภายใน หม้อน้ำล้างให้ท่านใหม่ อุปกรณ์ทุกอย่าง เก็บใหม่หมดนะครับ และที่แน่ๆเก่าญี่ปุ่นแท้ครับใช้กันแบบยาวๆ นะครับ อันนี้จะเดินทางไปจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ก็จะออกเดินทางกันประมาณเย็นนี้แหละนะครับ สวยๆครับเก็บให้ท่านใหม่หมดบูมอาร์มยาว18เมตรนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่หายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่จะมีมาเป็น15เมตร นะครับ15เมตร15เมตรครึ่งครับแต่ตัวนี้มา ความยาว18เมตรครับเหมาะสำหรับการยืนท่านะครับการขุด ต้องการลึกๆนะครับก็ยาวกว่าปกติมา3เมตรนะครับส่วนตัว15เมตรเราก็ยังมีอยู่นะครับ1คันนะครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะครับแต่ตัวนี้ พร้อมจัดส่งครับ นี่ 18 เมตรนะครับ นี่สวยๆครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายใหม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันตัวเดิน น้ำมันสวิง นะครับ แล้วก็น้ำมันโซล่านะครับ แล้วก็ถังไฮดรอลิกทำการถอดล้างทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็เปิดน้ำมันใหม่ใส่เข้าไปครับ สวยเลยครับตรงนี้ สวยครับ สวยกิ๊บๆ ครับก็อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น 100% ก็ ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ที่บริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับ ส่วนตัวนี้เป็น SK 210ใบแท็กยาว 80 เซนนะครับ ช่วงล่างเราก็ตรวจเช็คให้นะครับ บูชสลักทำให้ท่านใหม่หมด แล้วก็เสริมเฟรมนะครับแผ่นแท็กเดิมๆสวยๆแล้วก็ตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้านะครับ ไฟส่องสว่างบนหัวเก๋ง นะครับ แล้วก็ฐานวางรองเท้านะ ทุกอย่างนะครับเก็บใหม่หมดสวยๆ ไฟส่องสว่างไฟเลน นะครับ แล้วก็ตัวนี้คุณลูกค้าต้องการเป็นมุ้งกีกว้างเมตร 20ครับ เราก็ ทำเป็นมุ้งกีใหญ่ให้คุณลูกค้าไปนะครับ ด้านหลังนะครับ ใช้กันแบบยาวๆเลยนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าต้องการเป็นล้อขี้เลนนะครับ หน้าท่า นี่18 เมตรสวยๆครับผม 18 เมตรสวยๆรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจ นะครับก็กริ๊งกร๊างสอบถามมาได้นะครับ ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับ นี่ นะครับ สินค้าเราก็ยังมีให้ท่านเลือกชมกันอยู่หลายคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SK 200-9ไอ้-9แล้วก็มี-8นะครับ มีหลายตัวครับ ส่งแต่ลูกค้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันนะครับกับ คลิปหน้าเนาะนะครับสำหรับวันนี้กับผมบ่าวโจ้บางบนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เราพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณลูกค้าที่นัดไว้มาดูรถแล้วครับ เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ